โอเคก็สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับ HondaGrom ใช่ไหมครับ โอเคนะ HondaGrom หนึ่งร้อยยี่สิบห้าซีซี น่าจะใช่นะ ห้าเกียร์ อ่ะ ก็วันนี้ได้มาติด Quick Shifter กับผมนะ อ่า มันเป็นตัวรุ่น วี สี่ นะครับผม แต่ตอนนี้ผมมีตัว วี ห้า ขายแล้วนะ ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้นะ อ่า ตัวนี้น้องลูกค้านะ เขาไปได้มือสองมานะครับผม แล้วแบบ อ่า อยากจะเดินทางมาติดตั้งกับผม ผมก็เลยทำการติดตั้งให้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นกล่อง วี สี่ แต่ชุดเซ็นเซอร์จะเป็นเซ็นเซอร์แดงนะครับผม อ่า ชุดราคา สี่ร้อยห้าสิบ บาท คือจะได้กล่องของผมรุ่นไหนก็ช่าง สามารถติดชุดเซ็นเซอร์แดง สี่ร้อยห้าสิบ บาทได้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการเตะ Quick Shifter กับ HondaGrom ห้าเกียร์ดู ว่าจะเป็น feeling ยังไง ท่อไม่รู้จะลั่นไหม เดี๋ยวไปลองฟังกัน ไป
All these thoughts of suicide, they keep me up like every night. Enemy of my enemy, you know I'm always down to ride. I'm always bumping sesh. One day that's my set, then it's fuck the rest. So lay me down to rest.
โอเค ไปกันครับ เป็นครั้งแรกนะเนี่ยที่ได้เรามาลองแบบ เอ่อ ใช่ รถเล็ก <laughs> เป็นเป็นแปลกๆยังไงไม่รู้ อ่ะ โอเค คลัตช์จะสูงนะ น้องเขาบอก ดูซิ ใช้งานได้หรือเปล่า วี สี่ ของเรา ไป เอากำคลัตช์ก่อน เออ อ่า จำเฮ้ย ได้อยู่ ได้อยู่ เฮ้ย ได้ได้ได้ เดี๋ยวลองทางยาวๆดูสิเฮ้ย เฮ้ย โคตรเจ๋งอะครับ ก็จะประมาณนี้นะ คือ Quick Shifter ที่เราติดตั้งไปอ่ะ ก็มันจะเข้ามาช่วยให้เราสามารถเข้าเกียร์จากสองเป็นสามโดยที่เราไม่ต้องกำคลัตช์และไม่ต้องผ่อนคันเร่งนะ อ่ะ ลองดูใหม่อีกทีหนึ่ง โอ้ เฮ้ยมันห้าเกียร์นะแต่เราก็เล่นแค่สี่เดี๋ยว เราห้าเกียร์ดูนะ สองครับ เฮ้ยห้าเกียร์ครับผม อ่าพอเราถอนเกียร์เราก็ประมาณนี้ เราไม่ต้องกำคลัตช์ก็ได้เติมคันเร่งถอนเกียร์เนาะ อ่า โอเคมาเราก็จะกลับแล้วเอาไปคืนน้องลูกค้าก็คือเอาง่ายๆ Quick Shifter นะของผมรุ่นไหนก็ได้นะอ่าที่เป็นเซ็นเซอร์ stop ไฟเบรกอยู่ตอนนี้นะ ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเซ็นเซอร์แดงได้ คือเราติดตั้งยังไงก็ได้นะครับผมให้เซ็นเซอร์ มันวิ่งหาตัวแผ่นโลหะเนาะเดี๋ยวผมเอาให้ดูเดี๋ยวผมจอดให้ดูนะแป๊บหนึ่งนะ อ่า เอา มันขึ้นเกียร์ว่างอยู่ดิ อ่าประมาณนี้เห็นไหม ผมจะทำเป็นเหล็กรูขึ้นมา งอเป็นเก้าสิบอ่ายึดน็อตอ่าเดี๋ยวผมเอาขึ้นภาพนิ่งให้ดู ประมาณนี้เนาะนี่แหละก็จะมีแผ่นโลหะอยู่ด้านบนเวลาเรางัดเกียร์ เซนเซอร์ก็จะวิ่งหาแผ่นโลหะนะ โอเค มาเรามาลองความมันอีกรอบหนึ่งก่อนเอาส่งให้น้องลูกค้า เฮ้ยต่อเกียร์ต่อเกียร์ เฮ้ยสบายเกิน โอ้ย มันเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นะจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวดูอีกรอบดูอีกรอบ สนุกแล้วสนุกแล้ว <laughs> อ่ะ เอ้ย เอ้ยเกียร์ห้า HondaGrom มีห้าเกียร์เด้อ น้องเขางงเลยเอาขับรถเร็วจังวะ อ่า เรียบร้อยก็จะประมาณนี้นะครับผม อ่ะ โอเค ผมก็จะฝากไว้เท่านี้แหละ ก็น้องเขาก็เดินทางมาจากปราจีนเลยนะ มาที่ชลบุรี โอ้โห เดินทางมาไกลอยู่นะ ก็ฝากไว้ด้วยถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดสนใจนะครับผม ก็สามารถติดต่อผมมาได้เลย เบอร์นี้เลย นะครับ ก็ติดตั้งได้เลยตั้งแต่รถหนึ่งลูกสูบคลัตช์มือจนถึงสี่ลูกสูบนะครับผม อ่ะ ผมตอนนี้ก็จะมี Quick Shifter ราคา หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะ ที่ติดตั้งได้ตั้งแต่หนึ่งถึงสี่ลูกสูบเลยนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกัน ไว้เจอกันใหม่ เดี๋ยวผมมาถ่าย ในรถรุ่นอะไร เดี๋ยวก็รอติดตามกันอีกทีนะครับ บ๊ายบาย ผมก็ให้น้องลูกค้าไปลองนะ เดี๋ยวจะถามความรู้สึกน้องเขาอีกทีหนึ่ง มาแล้ว เป็นไง
โคตรสุดอะพี่
โอ้ยโคตรสุดอะครับ นะมาถามความรู้สึก เอาแบบขอแบบสั้นๆแบบเข้าใจง่าย
ราคาถูกแต่ดี
<laughs> โอ้ยกำลังถ่ายคลิป เดี๋ยวแป๊บนึง
ชอบ
เป็นไงเกียร์เราเล่นตั้งแต่เกียร์ไหน
ผม เล่นตั้งแต่เกียร์สอง
เล่นตั้งแต่เกียร์สองใช่ไหม
ใช่
นี่นะครับ จุดนี้เลย โอเค ตามนี้ติดตั้งได้นะครับผม น้องเขาบอกว่าสุดเลย ก็ยังไงก็ขอบคุณน้องมากครับ ขอบคุณครับ
Duh.